สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ สิงห์บลูทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมนะครับ กับการวิเคราะห์พูดคุยประเด็นที่น่าสนใจของทีมเชลซีในต้องบอกว่ารอบสัปดาห์ที่ผ่านมาหรือเป็นประเด็นร้อนที่ต้องนำมาพูดคุยกันนะครับ ก่อนหน้านี้ตอนที่แล้วเราพูดถึงการขาดไคฮาเวิร์ดไปนะครับ เนื่องจากมีปัญหาการติดโควิดนะฮะแล้วก็สุดท้ายแล้วเนี่ยการขาดหายไปของไคฮาเวิร์ดตรงนั้นใครจะเล่นจะเป็นติโมแวร์เนอร์หรือเป็นเมสันเมาส์ก็ไปรับชมกันได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ แต่ว่าสัปดาห์นี้ครับถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจนะครับ ต้องบอกว่าเป็นนักเตะที่ฟอร์มกำลังฮอตมากนะครับ แล้วก็เราเคยพูดถึงนักเตะคนนี้ในคลิปไฮไลท์ไฟกระพริบกันไปแล้วนะครับ ในตอนที่ 19 ก็ไปไล่ดูย้อนหลังกันได้ แต่ก่อนที่จะมาพูดถึงประเด็นนี้นะครับ ฝากเพื่อนๆที่กำลังรับชมกด Subscribe ช่องปาล์ม3บาท5บาทนะครับ หรือว่าใครที่ Subscribe แล้วก็ยังไม่ได้แนะนำเพื่อนอ่ะฝากกด Subscribe กันได้นะครับเผื่อที่จะยอดเยอะๆ เดี๋ยวจะได้มีของมาแจกกัน ขณะที่ใน Facebook นะครับก็ไปกดไลค์กันได้ครับ ที่นั่นก็จะมีข่าวค่อนข้างจะรวดเร็ว รวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจก็ Facebook ชื่อเดียวกันครับปาล์ม3บาท5บาทนะครับอ่ะเข้าเรื่องกันเลยครับ ประเด็นที่ผมจะหยิบยกมาพูดวันนี้ก็คือเรื่องราวของฮาคิมซีเย็คครับ ปีกที่ต้องบอกว่าหลายคนมองว่าค่าตัวที่ย้ายมาตอนนั้นเนี่ย33 ล้านปอนด์จะประสบความสำเร็จกับทีมไหม พูดถึงเรื่องของสรีระร่างกายเนี่ยหลายคน แม้กระทั่งตัวผมเองเนี่ยก็ยังมองว่าโอ้จะเป็นปัญหาการเล่นพรีเมียร์ลีกหรือเปล่า แล้วมาถึงเนี่ยก็มาได้รับบาดเจ็บเลยตั้งแต่เกม pre-season กับไบรตันแล้วก็ไม่ได้เล่นมาเลย หลายคนก็เริ่มเป็นห่วงว่าในบรรดาผู้เล่นทั้งหมดที่เสริมเข้ามาอย่างเบนชิลเวล ติโมแวร์เนอร์ไคฮาเฟิร์ดนะครับหรือแม้กระทั่งเตียโกซิลวาเนี่ยฮาคิมซีเย็คจะดูน่าเป็นห่วงที่สุดนะครับเนื่องจากสภาพร่างกายที่ดูเล็ก แต่พอเขาฟิตกลับมา 100%ทีนี้แหละฮะติดเครื่องเต็มๆเลยนะครับ ก็อย่างที่เราได้เกริ่นไปเรื่องของประวัติ ของทางฮาคิมซีเย็คเนี่ยก็ไปดูได้นะครับในไฮไลท์ไฟกระพริบแต่ว่าถ้าใครยังไม่ได้ดูเนี่ยผมก็เอามาเล่าคร่าวๆก่อนแล้วกันก็ฮาคิมซีเย็คมีชีวิตที่ไม่ได้ ง่ายดายนะครับคุณพ่อเสียชีวิตตั้งแต่ในวัยเด็กแล้วก็ต้องต่อสู้มาโดยตลอดนะครับสถิติการเล่นกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมก็ต้องบอกว่าโหดเปิดหีบเหลือเกินคือต้องใช้คำว่าเป็นนักเตะระดับท็อปของเอเรดิวิซีลีกนะครับก่อนหน้านี้ผมเคยบรรยายบอลดัชเอเรดิวิซีลีกมาเนี่ยถ้านักเตะซูเปอร์สตาร์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกดาวิคลาเซนมิดฟิลด์ตัวกลางที่ไปเล่นในบุนเดสลีกาแล้วก็กลับมาไปเล่นกับเบรเมนก็ไม่ work นะครับหรือแม้กระทั่งดอนนี่ฟานเดอร์เบกก็ดีนะครับ ตัวอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่ไม่ค่อย work ผมเลยกังวลเหมือนกันครับตอนที่ย้ายมาจากเอเรดิวิซีลีกเนี่ยฮาคิมซีเย็คจะไหวหรือเปล่า คือถ้านึกย้อนนักเตะที่เล่นในเอเรดิวิซีลีกแล้ว work เนี่ยผมนึกถึงพวกโทบี้เอเดเวเรลยานเฟโตเกนซึ่งยุคนั้นมันนานมากแล้วนะครับมันนานมากเพราะฉะนั้นแม้กระทั่งตอนที่เรามีข่าวกับอังเดรโอนาน่าเนี่ยผมยังคิดว่าโอ้อังเดรโอนาน่านี่จะไหวหรือเปล่ากับพรีเมียร์ลีกเพราะว่า อาจจะมองเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูก็จริงนะครับแต่เรื่องของ speed บอลความเร็วหรือว่าคลาสในการเล่นลีกที่ต่างกันเนี่ยยังไหวหรือเปล่าแต่พอซีเย็คเข้ามาเนี่ยหลังจากผ่านพ้นอาการบาดเจ็บสถิติของเขาดีมากนะครับอันนี้ผมพูดถึงสถิติก่อนนะครับโดยเฉพาะผมเจาะเป็นเกมนะฮะโดยเฉพาะเกมที่เขาโดดเด่นที่สุดก็คือเกมที่เจอกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ซิเย็คเนี่ยจ่ายบอลถึง 59 ครั้งแอสซิสต์2ครั้ง ซึ่งมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นเชลซีในพรีเมียร์ลีกนะครับจ่ายบอลสำคัญมากถึง 6 ครั้ง เดี๋ยวผมพูดถึงสถิติตรงนี้นะครับ แล้วผมจะมาบอกเหตุผลว่าทำไมเชลซีต้องมีซิเย็คนะฮะ จ่ายบอลสำคัญ 6 ครั้ง ซึ่งมากที่สุดใน บรรดาผู้เล่นพรีเมียร์ลีกซึ่งเป็นเกมในบ้านนะครับเปิดบอลจากด้านข้างก็คือ cross บอลเนี่ยนะครับโยนบอลจากด้านข้างเนี่ยแม่นยำ3ครั้งจาก 5 ครั้งก็เปอร์เซ็นต์เกิน 50 แน่นอนนะสร้างสรรค์โอกาสในการทำประตู 3 ครั้งนะครับชนะการดวลบอลบนพื้นก็คือการเลี้ยงบอลผ่านลักษณะแบบนี้นะฮะ6ครั้งจาก 10 ครั้งแล้วก็โหม่งได้ถึง 2 ครั้งอันนี้สถิติไม่เท่าไหร่ ขณะที่ <coughs> อื่นๆที่น่าสนใจเนี่ย สถิติที่ผ่านมาของ ฮาคิมซีเย็คถ้านับโดยรวมตั้งแต่นัดแรกจนถึงตอนนี้นะครับเขามีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลสูงถึง 83% นี่คือจุดเด่นสังเกตไหมฮะว่าเดี๋ยวเราจะมาย้อนพูดถึงสถิติตรงนี้ 83% นะครับ แล้วก็การผ่านบอลรวมทั้งหมดประมาณ 26 ครั้งนะครับ การผ่านบอลรวมทั้งหมด 31 ครั้งช็อตที่ยิง 2 ครั้งนะครับอันนี้คือสิ่งที่น่าสนใจเท่านั้นยังไม่พอนะครับผมจะพูดถึง stat ก่อนนะครับในเกมกับแรนส์ที่ฮาคิมซีเย็ค ฟอร์มดีจนแฟนเชลซีต้องจับตามองนักเตะคนนี้มากเป็นพิเศษคือหลายคนอาจจะไปโฟกัสกับไคฮาเวิร์ด หรือติโมแวร์เนอร์แต่ว่าพอเฮ้ยอาจจะไม่ได้คาดหวังกับฮาคิมซีเย็คเล่นแค่ประคองเพราะจำได้ไหมครับว่านัดแรกของฮาคิมซีเย็คยังดูเหมือนกระท่อนกระแท่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย ฮาคิมซีเย็คฟิตเต็มที่แล้วสถิติในเกมกับแรนส์เนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์การผ่านบอลอย่างที่บอก 83% นะครับ ช็อตไป 2 ครั้งนี่คือสถิติที่ถือว่าสูงมากนะครับแล้วถ้าสถิติโดยรวมทั้งหมดเนี่ยตอนนี้ตัวจริง 4 นัดนะครับยิงไป 2 ประตู นะครับ4 assist แล้วก็ 3 man of the match ลองคิดดูครับว่าคิมซีเย็คเล่นกับเชลซีแค่ไม่กี่เกมเท่านั้นนะครับ แค่ไม่กี่เกมตอนนี้ฮาคิมซีเย็คกลายเป็นว่า คว้า man of the match ได้ถึง 3 นัดนะครับซึ่งถือว่าเป็นสถิติที่ ไม่ธรรมดานะครับแต่ถ้าเราย้อนไปดู stat ของฮาคิมซีเย็ค ตั้งแต่ตอนยุคอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมตอนนี้พรีเมียร์ลีกฮาคิมซีเย็คก็ยิงได้แล้วนะครับยิงในเกมกับเบอร์ลี่ แต่ถ้าย้อนกลับไปดู ตอนเล่นเอเดวิซีลีกกับอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมเมื่อ ซีซั่นที่แล้วก็พอครับถ้าเมื่อซีซั่นที่แล้วเนี่ย ซีเย็คมีสถิติที่จ่ายบอลค่อนข้างโหดนะครับคือ 21 นัดยิงไป 6 ประตูจ่ายไปถึง 13 แอสซิสต์สังเกตไหมครับว่าย้อนดูสถิติเนี่ย ถ้าย้อน overall โดยรวมเนี่ยผมเข้าไปดูอะ ทางฮาคิมซีเย็คเนี่ยแอสซิสต์มากถึง 90 ครั้งนะครับมากมากเยอะมากนะครับ 90 กว่าครั้งนะครับประมาณ 97 ครั้งซึ่งถือเป็นสถิติที่แอสซิสต์อย่างแท้จริงตรงเนี้ยผมเลยมาตอบคำถามว่าทำไมต้องฮาคิมซีเย็คแบบหลายคนบอกโปรยมาเยอะในมุมส่วนตัวของผมทำไมต้องฮาคิมซีเย็ค 1หลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยสไตล์การเล่นซีเย็ค body ร่างกายคล้ายๆใครผมมองว่าคล้ายริยาดมาเรสครับคือการเลี้ยงการผ่านบอลหรือว่าท่าทางพูดง่าย body ร่างกายการ จ่ายบอลทักษะ คล้ายๆริยาดมาเรสแต่ผมว่าสิ่งที่ฮาคิมซีเย็คน่าจะโอเคกว่าริยาดมาเรสก็คือการจ่ายบอลคือเรื่องยิงประตูผมมองว่าอาจจะสูสีหรืออาจจะมาเรสอาจจะดีกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเรื่องการจ่ายบอลเนี่ยฮาคิมซีเย็คดีมากจุดนี้แหละครับทำไมผมถึงเอามาพูดว่าทำไมต้องเป็นฮาคิมซีเย็ค บอลเชลซีเนี่ยเรามีตัวเลี้ยงอย่างคริสเตียนพูลิซิชแล้วนะครับเรามีตัวเลี้ยงกินตัวอย่างเมสันเมาส์ที่ค่อนข้างขยันคือสไตล์ต้องแบ่งชัดเจนนะครับพูลิซิชเป็นตัวเลี้ยงกินตัวกระชากนะครับแล้วก็เปิดบอลนะฮะซึ่งการเปิดบอลก็ผมตีของพูลิซิชเนี่ยอาจจะไม่ได้แม่นยำมากแต่ก็ไม่ได้ถึงกับแย่เกินไปนะฮะติโมแวร์เนอร์ก็เป็นประเภทเลี้ยงกินตัวและยิงประตูขณะที่ไคฮาวเวิร์ดก็เป็นประเภทจ่ายบอลบนพื้นได้ดี killer pass ได้สวยงามแล้วก็เป็นประเภท ทะลุทะลวงได้แต่ถามว่าฮาคิมซีเย็คเนี่ยต่างกับที่ผมพูดยังไงครับฮาคิมซีเย็คไปดูเลยครับเราจะเห็นบอล killer pass สวยๆลักษณะบอลคล้ายๆใครครับคล้ายๆบอลของชาบี้เฮนนันเดสครับคล้ายๆบอลของจอร์จินโญ่เวลาที่บอลสูสีหรือแม้กระทั่งใครนึกภาพไม่ออกผมก็ยังย้อนไปพูดถึงเกมที่พอป็อกบาจ่ายบอลในเกมที่เชลซีแพ้แมนยูไนเต็ดที่โอลด์แทรฟฟอร์ด 4-0 คือเกมสูสีครับแต่พอมีนักเตะในลักษณะแบบนี้เนี่ย มันสามารถเปลี่ยนเกมได้เลยครับจากเกมที่เจาะไม่ได้เนี่ยจากการที่ไคฮาวเวิร์ดอาจจะเล่นบอลภาคพื้นเจอผู้เล่นเกมรับหนาๆเนี่ยเล่นไม่ได้ บอลของ ฮาคิมซีเย็คเนี่ยจะ connect กับทางติโมแวร์เนอร์ได้ดีครับ ตัวจ่ายบอลลักษณะแบบนี้มันทำให้ติโมแวร์เนอร์ sprint เข้าไปในเขตโทษได้มีโอกาสที่จะเปิด killer pass สวยๆลองนึกภาพดูเนี่ยอย่างที่ภาพที่ขึ้นมาเนี่ยเราจะเห็นไหมครับว่าซีเย็คเนี่ยมีลักษณะการเปิดบอลที่ค่อนข้างอันตรายแม้กระทั่งการโยนโค้งเข้าไปให้เตียโกซิวาโมงเนี่ยก็เป็นบอลที่ค่อนข้างอันตรายผมยังเคยตั้งข้อสงสัยว่าก่อนหน้านี้เราใช้เบนชิเวลในการเตะมุมโอเคเข้าใจได้ครับในฝั่งซ้ายแต่ฝั่งขวาเนี่ยในการเตะมุมเนี่ยผมมองว่าเบนชิเวลไม่ควรเตะ1คือเบนชิเวลเปิดบอลดีก็จริงเห็นได้ชัดว่าแลมพาร์ดพยายามใช้งานเบนชิเวลครับแต่ว่าด้วย position ตำแหน่งเนี่ยการที่ต้องคุณอยู่แบ็กซ้ายแล้วไปเปิดบอลฝั่งขวาเนี่ยแน่นอนถ้าสมมติคุณโดนเตะคุณได้เตะมุมสัก10ครั้งเนี่ยเท่ากับคุณต้องวิ่ง กลับมาเนี่ยถึง10ครั้งแน่นอนพละกำลังเนี่ยผมว่าเอาไปใช้ในเกมรับหรือเกมบุกดีกว่าฝั่งซ้ายเตะได้ครับแต่ขวาเนี่ยผมเชียร์เป็นซีเย็คซึ่งก็ผมว่าวิธีการเปิดบอลในมุมผมเนี่ยซีเย็คด้วยความเป็นปีกเนี่ยน่าจะเปิดบอลเตะมุมได้ดีกว่าเบนชิเวลตรงนี้เพื่อนๆมองไงคอมเมนต์ได้นะครับ และที่สำคัญซีเย็คอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้อง เขาเรียกต้องใช้เบนชิเวล เราเห็นได้ชัดจากการที่เราเจอแจ็คเมื่อปีก่อนเราโดนซีเอ็กยิงบอลโค้งเข้าสามเหลี่ยมจะได้ฮะข้ามหัวเกป้านั่นก็แสดงให้เห็นได้ชัดแล้วครับว่าบอลซีเอ็กอันตรายถึงแม้ลูกนั้นเขาตั้งใจจะเปิดหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมมองว่า ลูกเปิดของซีเอ็กอันตรายจุดแรกนะครับทำไมต้องซีเอ็กคือเรามีบอลอันตรายแบบนี้เหมาะสมในเกมแบบไหนครับถ้าเราเจอแมนซิตี้เราเจอทีมใหญ่ เกมที่กำลังสูสีเนี่ยเรามีบอลในลักษณะแบบนี้ครับ มันจะทำให้ทีมเนี่ยค่อนข้างมีความอันตรายในจังหวะโต้กลับ ทีมที่เล่นเกมรุกใส่เราไม่กล้าที่จะสวนขึ้นไปไม่กล้าที่จะบุกขึ้นไปมากนะครับถ้าเจอบอลสวนกลับแบบนี้ แล้วลองนึกภาพตามผมนะครับถ้าซีเย็คจ่ายบอลในลักษณะแบบนี้มีผู้เล่นคนไหนในทีมเชลซีที่จ่ายบอลแบบนี้ได้บ้าง ผมมองว่ามีจอร์จินโญ่ถามว่าคายฮาวเวิร์ดเนี่ย ได้ไหมผมว่าได้แต่ว่าเขาถนัดบอลภาคพื้นมากกว่าแต่ถ้าเทียบบอลซีเย็คเนี่ยบอลที่วางข้ามเราได้เห็นคลิปจากเขาเล่นอาแจ็คเขาบอลวางบอล cross ข้ามจากขวาไปซ้ายได้อย่างแม่นยำแล้วเป็นการแบบวางชิวๆเล่นบอลดูแบบสบายๆนี่คือ1จุดที่ผมมองว่าความอันตรายในการโต้กลับและเป็นอาวุธที่ผมเคยบอกแล้วว่าเชลซีมีอาวุธตอนนี้ที่หลากหลายเหมือนคริสเตียนพูลิซิชก็เทียบเป็นปืนอาก้านะครับติโมแวร์เนอร์ก็เป็นอาจจะเป็น ปืนพกนะครับ ซีเย็คอาจจะเป็นมีดพระอะไรเงี้ยคือมันมีอาวุธที่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นผมบอกว่าเฮ้ยเชลซีมีเกมรุกที่อันตรายแบบนี้เนี่ยผมมองว่าซีเย็คเป็น key man สำคัญนะครับ และมีความเป็นไปได้ว่าถ้า ซีเย็ค connect แม้กระทั่งกับแทมมี่อับราฮัมด้วยแม้กระทั่งติโมแวร์เนอร์เป็นไปได้ที่เราจะเห็นซีซั่นนี้2อย่างครับ1ฮาคิมซีเย็คจะมี assist ที่ไม่ได้ต่างกับเอเดนอาซามากนะครับ ผมว่าอาจจะมี10 assist ขึ้นไป อีกจุดหนึ่งก็คือติโมแวร์เนอร์ไม่ต้องเหนื่อยในการทะลุทะลวงมากลดอาการบาดเจ็บลงไปได้นี่คือจุดหนึ่งนะครับที่เราเห็นเพราะฉะนั้นเนี่ย การมีฮาคิมซีเย็คทำไมต้องมีซีเย็คสำคัญครับ ในเวลาที่พูลิซิชเจ็บเมสันเมาส์เลื้อยไม่ได้บอลเลื้อยเนี่ยโดนเตะบ่อยๆเล่นไม่ไหวครับบอลในลักษณะแบบนี้เนี่ยฮาคิมซีเย็คจะช่วยได้ครับจับตาดูเราต้องให้กำลังใจซีเย็คอย่ามีอาการบาดเจ็บผมเชื่อว่าถ้าเขาอยู่ในฟอร์มที่สุดยอดตอนนี้เรื่องการปรับตัวดูจากการเล่นแล้วไม่น่ามีปัญหาช่วงแรกมีจังหวะที่ช้าบ้างนะครับแต่ตอนนี้ผมว่าทุกอย่างลงตัวแล้ว หลังจากนี้เราจะได้เห็นบอลสวยๆจากฮาคิมซีเย็คจากการ cross ด้านข้างและที่สำคัญครับบทสัมภาษณ์ของริสเจม เพิ่งออกมาพูดถึงฮาคิมซีเย็คว่าเขาเล่น behind ด้านหลัง ฮาคิมซีเย็คเขาบอกเลยว่านักเตะคนนี้มีเท้าซ้ายที่มหัศจรรย์มากแล้วก็ตอนนี้เขากำลังพยายาม connection ต่อให้ติดกับทาง ฮาคิมซีเย็คนะฮะพูดแล้วสมัยนี้แฟนแฟนอาจจะงงก็คือการวิ่งสอดสลับด้านหลังการทำชิ่ง 1-2 เพราะว่าเขาอยู่ฝั่งเดียวกันนะซีเย็คกับริสเจมเนี่ย จับตาดูครับริสเจมบอกว่ากำลังพยายามเรียนรู้พยายามที่จะ connection กันพยายามที่จะ ทำงานร่วมกันเดี๋ยวเราได้ดูครับว่าถ้าเป็นในลักษณะแบบนี้ซีเย็คกับริสเจมจะมีความเข้าใจกันมากน้อยแค่ไหนนะครับนี่คือบทวิเคราะห์สั้นๆแล้วกันนะครับเรื่องของฮาคิมซีเย็คทำไมต้องมีสำคัญมากครับบอลแบบนี้เปลี่ยนเกมได้เลยนะครับอ่ะนี่เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากกันนะครับทำไมต้องฮาคิมซีเย็คใครมีความเห็นว่าอย่างไรแตกต่างกับผมอย่างไรหรือจุดเด่นของฮาคิมซีเย็ค ไปแตกต่างกับผู้เล่นเชลซีคนอื่นยังไง บางคนยังมองนี่ผมแถมนิดนึงบางคนยังมองว่าฮาคิมซีเย็คเป็นร่าง ของ ชาบี้รวมกับริยาดมาเรสอีกจุดหนึ่งผมแถมพูดนิดนึงนะลืมพูดไปแล้วเรื่องของ ฮาคิมซีเย็คเนี่ยแตกต่างกับอาเยนร็อบเบนยังไงครับผมว่าการเลี้ยงกินตัวอาเยนร็อบเบนการเลี้ยงตัดเข้ายิงร็อบเบนเก่งกว่าครับแต่ผมว่าการเปิดบอล นะฮะฮาคิมซีเย็คจะดูคมกว่านะครับไม่เป็นไรฮะการเลี้ยงตัดยิงเป็นประตูให้เป็นหน้าที่พูลิซิชไปครับถ้าเกิดการ compare เปรียบเทียบระหว่างร็อบเบนกับฮาคิมซีเย็ค ผมเชื่อว่า ระดับคลาส ในตอนที่ร็อบเบนอยู่กับเรานะครับใกล้เคียงกัน แต่ว่าลูกยิงซีเย็คจะเป็นรองแต่ลูกเปิดผมว่าฮาคิมซีเย็คยังอันตรายนะครับเพราะฉะนั้นจับตาดูฟอร์มนักเตะเท้าซ้ายคนนี้ให้ดีอย่าให้เขามีการบาดเจ็บนะครับส่วนใครมีความเห็นคอมเมนต์อย่างไรลองคอมเมนต์มาใต้นี้นะครับแล้วอยากให้ผมพูดถึง วิเคราะห์เรื่องอะไรกันบ้างนะครับลองคอมเมนต์มาได้นะฮะขอบคุณทุกการติดตามนะครับเดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆจะนำมาแนะนำให้กับคุณผู้ชมเหมือนเดิมวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยรถยนต์ซูซูกิ